โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Online กับเซิร์ฟเวอร์ Bon Gamerz อีกเช่นเคยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาเล่นเซิร์ฟเราแบบมากมายแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะออกสำรวจกันหน่อยใครอยากจะมาเยี่ยมก็มาเยี่ยมได้นะตอนนี้ก็อตนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยผมก็ไม่ได้ปรับให้มันมีการจู่โจมหรืออะไรนะมาเที่ยวได้ แต่จะมีป้อมปืนตรงนี้น่าจะไม่ยิงนะเพราะว่ามันปิดอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะพาดูเลย เราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเราเป็นมิตรนะครับอ่าป้อมปืนตรงนี้ผมก็ไม่ได้เซตอะไรนะอันนี้อันนี้มันตั้งท่าเหมือนจะยิงแต่ว่าน่าจะยิงไม่ได้หรอกทุกคนเดี๋ยว demolish ออกให้แล้วกันอันนี้ เออ demolish ออกไปเลย อันไหนที่มันแบบตั้งเป้าจะยิง เอฟ ซี เราเราจะโค่นมันทิ้งเว้ย เอฟ ซี เราสำคัญที่สุดนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปจัดการป้อมปืนแป๊บขี่ก๊อตก่อน เฮ้ยถ้าขี่ก๊อตเสียงจะดังเกินไปไหมเนี่ยเพราะว่าเสียงเดินมันนี่ต้องบอกเลยว่าอลังการมาก อ่ะไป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 เดี๋ยวดูป้อมปืนเดี๋ยวเช็คป้อมปืนให้แป๊บนึงเฮ้ยทำไมมีตัวธาตุพิษมาเกิดในบ้านกูด้วยเนี่ยเฮ้ยมาไงวะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวนี้ กัดก่อนถ้ากัดนี่จะดังหน่อย อ่ะมาจุดตรงนี้ ตั้งป้อมจะยิงหรือเปล่าตั้งป้อมจะยิงอยู่เดี๋ยว demolish ให้ เออเผื่อใครจะแบบอยากจะปาระเบิดจะได้ <laughs> มาปาระเบิดง่ายๆสบายๆอย่าไปซีเรียสมาก เดิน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 โหไข่ตึมเลยเนี่ยไข่ไข่นักหนาเดี๋ยวมันจะมีไข่บางอันที่เราต้องการนี่มีไข่ได้บ้างสเตโกเก็บเก็บเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยโดนแน่โดนแน่ อู้ บอกแล้วอย่ามาเก๋า <laughs> เจอไอ้ก๊อตไปคือไม่ได้สั่งจู่โจมแต่ก็ไม่ได้ passive นะใครไปแย่มันโดนไม่รู้นะเว้ยเดี๋ยวหาว่าไม่เตือน ตอนนี้ demolish อันนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะต้องไปเอานก บินไปสำรวจพื้นที่นิดหนึ่งเมื่อกี้ก็ได้ไปคุยกับหลายคนแล้วนะครับอ่าแต่ว่าก็ยังเยี่ยมชมไม่ครบทุกคนเฮ้ยนกจอดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปหลบอยู่ในนั้นเอง โอ้แสดงว่าเมื่อกี้อยากจะเข้าไปช่วยดิมานี่มานี่มานี่อ่ะมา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  ตามเลยตามมาเลยอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ดีกว่าว่าจะใส่ชื่อลำไยไม่เข้าแล้วไปกัน เดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้อยู่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับ เอฟ ซี เรา จะได้เข้าไปดูว่าเขาต้องการอะไรให้เราแบบช่วยบ้างนะครับผมเพราะตอนนี้แต่ละเผ่าก็ต้องเตรียมการกันเอานะว่าใครจะตีกับเผ่าไหนนะครับตีกันเองได้เลยผมไม่ยุ่งผมไม่เกี่ยว <laughs> นะครับหรือจะรวมกันทุกเผ่าแล้วมาตีพี่กันได้ได้หมด นะครับผมถ้าคิดว่าข้ามศพก๊อตไปได้ก็ลองดู มาบินสำรวจดูหน่อยเมื่อกี้มันจะมีฟรีหลอกอาละวาดอยู่แถวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมฆ่าไปแล้วว่ะ ผมแบบไม่อยากจะให้ เอฟ ซี โดนมันฆ่าตายเพราะว่ามันค่อนข้างโหด นี่ไงโห อันนี้ตัวเทพแอฟเฟกติโกเดอะเกรทแปดสี่เลือด หนึ่งจุดแปด ล้าน <laughs> ใครเจอระวังด้วยนะตัวนี้เล่นตายบ้านลาบนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นพันธมิตรหรือเปล่าหรือเข้าใกล้แล้วจะตีก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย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 ตัวนี้อันธพาลแถวนี้ไม่ปลอดภัยนะครับผม แถวนี้แนะนำว่าอย่ามาอยู่ ไปไปไปเราก็มีการบอกข่าวนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้รู้ว่าจุดไหนที่มันปลอดภัยจุดไหนที่ไม่ปลอดภัยนะครับผม ไปกันเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ผมแบบ หาคนไม่ค่อยเจอแต่เดี๋ยวเราจะมาด้านนี้ด้านนี้เมื่อกี้ผมเจอแล้วหนึ่งคนอุ้ย จระเข้ Warden เกิดทุกคน นี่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 เดี๋ยวเราต้องรายงานข่าวให้กับคนที่อยากจะล่า Warden ก่อน ตอนนี้มันพิกัดเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบห้านะครับห้าสิบโดยประมาณเดี๋ยวเรารายงานเลยซาโก้ Warden นะครับซาโก้ Warden อ่าเจ็ดสิบห้า ห้าสิบนะครับอ่าใครอยากจะล่าครับซาโก้ Warden มาเข้ามาเลย บอกพิกัดให้แล้วนะ <laughs> จะล่าก็ล่าแต่ตอนนี้กูว่าน่าจะโดนล่ามากกว่าเพราะมันโหดมากเลยนะตัวนั้น อันนี้ออกมาเองไม่ได้เสกนะแต่เดี๋ยวบางตัวถ้าตัวไหนไม่ออกก็จะเสกเผื่อใครอยากจะแบบได้ลูกแก้วเพื่อไปจับ ก็อตนะครับผมก็เชิญได้เฮ้ยเราเจอเหมือนคนมาเล่นด้านนู้นนี่หว่า อุ้ยสามคนว้าวเข้าไปทักทายเขากันดีกว่านะครับตัวนี้ โอ้แจ๋ว สวัสดีครับโอ้โหนี่อยู่กันหลายคนเลยเนี่ย นี่จะล่องเรือไปไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
น่าสนุกจังเลย
ไปเป็นราชาโจรสลัดครับ
โอ้ จะเป็นราชาโจรสลัดซะด้วย มันมี Warden เกิดนะด้านนู้นน่ะด้านนู้นระวังนิดนึง
ครับผม
ครับผม เอาละครับมาเล่นกันแล้วก็โอ้โหน่าหนุกเฮ้ยมีตัวนี้มาด้วยว่ะสามเข่าตัวนี้สวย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 ขนาดเซิร์ฟกูเองกูยังไม่รู้เรื่องเลยมีตัวอะไรบ้าง <laughs> ไปขี่เล่นก่อนเขาน่าจะกำลังมันอ่ะเรียนเชิญใครอยากเล่นมาพี่ก็จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่มีปิดจนกว่าคอมจะระเบิดนะครับผมนะจัดไป คอมพี่สองแสนถ้าระเบิดก็ชิวๆน้องๆเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่สองล้านเลย What the fuck นี่พาราซอใครเนี่ย พาราซอเหมือนจะมีเจ้าของนะฮะตรงนี้ แสดงว่าน่าจะมีคนอยู่ เดี๋ยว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 ดูก่อน คนอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย อันนั้นอะไรอ่ะน้ำน้ำผึ้งเหรอ ใช่น้ำผึ้งไหมเนี่ยตรงนี้ อ๋อตรงนี้มีน้ำผึ้งเกิดเว้ยอุ้ยสไปโนสไปโนดูโหดหน้าดูสไปโนนี่เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดพันแปดกูสอยแม่งเลย กูต้องช่วย เอฟ ซี กูก่อนเพื่อไม่ให้แบบบ้านเมืองมันดูอันตรายเกินไปแต่ไม่แน่เขาอาจจะอยากมาจับแต่ตอนนี้เพิ่งเล่นกันใหม่กันหมดนะครับก็ต้องจัดการมันก่อน มามามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาถึงปะล่ะถึงปะล่ะ <laughs> เจอไปสองทีหนีเอ้ยเอ้ยตายแน่มึงอีกนัดเดียวจอดนะครับป้าบเข้าไปล่วง สอยไดโนเสาร์โหดๆเล่นก่อน โดโดตายไหมโดโด อุ้ยโดโดยิงไม่โดน โดโดน่าจะใส่พระรอดนะครับอุ้ยกูว่ากูเล็งตรงเป๊ะเลยนะไม่โดนได้ไงวะ เออไม่โดนยิงด้วยนะครับเป้าเล็กเกินไป อ่ะไปกันต่อ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูให้ทั่วก่อน ตอนนี้คนในเซิร์ฟเวอร์สิบคนนะครับจากสิบหกคน เรียกได้ว่าค่อนข้างแน่นบางคนเนี่ยพยายามจะเข้าแต่ยังเข้าไม่ได้เพราะว่าเกมใช้แบบ mod เยอะมากมี mod บ้านสวยด้วยนะ คือสามารถสร้างบ้านสวยหรูได้แล้วก็เซิร์ฟค่อนข้างลื่นไหลนะสมบูรณ์ขนาด mod เยอะขนาดนี้นะโอเคเล่นลื่นมาก อ่านี่ตรงนี้ก็มีโอ้โหจระเข้ดุร้าย ปั่นเข้าไปก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน นี่กบพิษตัวนี้น่าสนนะเฮ้ยทำไมผมใส่เอ่อแอนนูนากิ เวอร์ชันเก่าแต่หน้าตามันดูเป็นเวอร์ชันใหม่มากเลยวะเนี่ย แสดงว่ามีการอัปเดตเลยดิเฮ้ยแจ๋วนะ เมื่อกี้สังเกตดูแม้ Warden ก็ดูหน้าตาใหม่นะ น่าเล่นมากน่าเล่นมากเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะต้องเตรียมลูกน้องเหมือนกันเพื่อไปจับสัตว์นะครับ ผมจะมีไดโนเสาร์แอดมินอยู่ไม่กี่ตัวหรอกเฮ้ยไอ้นั้นไอ้นั้นดูน่ากลัวมากเลย มันเป็นเหมือนกับพวกแจ็คเดอะริปเปอร์ถือเลื่อยไฟฟ้าไล่ฆ่าคนครับ อันตรายอันตราย โอ้ด้านนี้ก็โอ้โหไลบีแกลิมัสอ่ะช่วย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 ก่อนอุ้ย Ripper ก็มี Ripper ตัวนี้ดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว Ripper อะไรอุ้ย Ripper Omega ครับเลือดหกแสนกว่าขนาดพี่ยังไม่ไหวอะน้องๆตอนนี้ เอาตัวรอดก่อนดีกว่าเลือดผมแค่หมื่นห้าพันเอง ถ้าเข้าไปนี่ไม่รอดแน่ผมก็ต้องฟาร์มเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องหาไอ้พวกโดโด้ก่อนนี่โดโด้เล็ก ใช้บอสทีบูดนะครับผมบอสทีบูดเคยสอนแล้วทำไงไปลองกันดู อู้นี่ก็น่าจับน่าจับกันหลายตัวมีเสียงเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วด้านนี้ด้วย มาจากไหนอู้อู้มาอีกแล้ว น่าจะเป็นเอ่อพลังของไอ้พวกลูกน้องบอสเว้ย ผมไปดีกว่ากูไม่อยู่ดีกว่าอันตรายเหลือเกิน ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เราเจอแหล่งของคนเล่นอยู่ค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่จะมากันทีมนะ สองคนสามคนใครจะบวกกันก็เชิญเลยตามสบายเอาให้เต็มที่ตรงนี้มีโอเมก้าอีกตัวหนึ่ง อูนี่ค่าพลังแบบนี้จะรอดกันหรือเปล่าผมไม่ได้ปรับคูณเยอะด้วยนะ แต่คิดว่าน่าจะพอได้มั้งอย่างน้อยๆก็ up speed กันไว้เยอะๆนะเว้ยเอาไว้วิ่งหนี <laughs> นี่ไงตัวนี้ไงที่เขาจับกันอ่ะเออตัวนี้น่าสนว่ะ โอเคผมก็ จะใช้ชีวิตในการฟาร์มปกติบ้างแล้วว่ะเดี๋ยวกูลงตรงเนี้ย กูยังไม่มีอุปกรณ์ปกติเลยมีแต่ของเสก นะครับอ่ะลงนี้เลยโอ้โห แมงมุมอะไรเนี่ย มันมันดูน่ากลัวยังไงมันไม่เหมือนปกติที่เราเคยเห็นว่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเป็นแมงมุมพิษ แมงมุมพิษตัวนี้นี่ต้องบอกว่าพิษร้ายมากนะครับทารันทูล่าถ้าโดนกัดไปนี่อาจจะตายได้แบบง่ายดายมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้คายหมดฆ่าให้หมดอ่ามีสายพันธุ์พิษด้วยหลังตวง เรียบร้อยลงไปฟาร์มของก่อน ตอนนี้อาจจะได้เนื้อเน่าเยอะๆเออมันมีไอ้นี่ไหม อีแรงไม่แน่ใจเดี๋ยวผมแยกเนื้อก่อนดีกว่า เนื้อที่ผมตอนนี้ไม่มีผมต้องเอาเนื้อมาจากนก เอาละเอ้ยเอาเนื้อนี่ดีกว่าเนื้อพรามเนื้อพรามมาแยกนะครับผม เอามาแยกให้หมดอ่าโอเค อ๋อผมได้อันนี้มาด้วย potent narcotic โอ้ยโอ้ใครตีใครตีกูโอ้ยใครตีกูเนี่ยโอ้โอ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยมันเป็นปีศาจล่องหนน้องๆเฮ้ยโอ้ ไม่ได้การแล้วไปดีกว่าไม่รู้มันคือตัวอะไรกูมองไม่เห็นมันกูขอหนีก่อนหรือว่าตัวแพ็กคีตัวนี้เหรอจะเอาเหรอเอาเหรอเอาเดเอาเด เรียบร้อยไปตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะไปฟาร์มที่ง่ายๆกว่านี้ดีกว่า <laughs> จริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกจะดู engram arrow arrow มีอะไรบ้างวะเนี่ยมันเป็น potent ใช่ไหมอ๋อ potent arrow อ่าเดี๋ยวนี่ผมผลิตเลยดีกว่า อ๋อผมต้องรอไอ้เนื้อพวกนี้เน่าอยู่นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องเอามารวมบ้าง รวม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 ก่อนรวมบางชุดบางส่วนอ่าโอเคไม่งั้น craft ของไม่ได้ไง arrow ผมก็ไม่มีผมต้องไปเอาแทสก่อน มานี่มานี่มานี่มาแถวนี้อุ้ยตรงนี้ตัวใหญ่ๆเบ้งๆเพียบเลยอุ้ยนั่นไอ้นั่นตัวโหดไม่ใช่เหรอนะ โอเมก้าเล็กนะครับ มีแต่ตัวดูดูโหดๆทั้งนั้นเลย กูมานี่ก่อน เอาละลงจอดฟาร์มไม้ก่อน ฟาร์มไม้แล้วก็แทสเอาเยอะๆนะครับ อ่าถ้าใครอยากจะได้เยอะจริงๆใช้สัตว์ในการฟาร์มดีๆมากเพราะว่าเซิร์ฟผมนี่จะตั้ง ให้เราแบบสนุกกับการเล่นสัตว์ให้เยอะที่สุดเว้ย ยิ่งใช้สัตว์มันก็ยิ่งได้ของง่าย arrow ตอนนี้เอามาหนึ่งร้อย โอเคเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเป็น potent ด้วย อ่า potent เมื่อกี้เรามีสิบถัง อ่ะจัดมาเดี๋ยวดูดิ narcotic มีกี่แบบ มี primal stimulant ด้วยอันนี้ไม่ได้ใช้อะเนี่ย โอเคงั้นเอานี้พอ สิบดอกสิบดอกนี่ไม่รู้ว่าจับตัวอะไรได้บ้าง ดอกหนึ่งทำค่าสลบได้เท่าไหร่วะเนี่ย เก้าเท่านะครับของปกติ อ่าแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มา crossbow ผมต้องไปผลิตธนูเองว่ะมีลูกพาราเซอร์น่ารักด้วยว่ะไม่อยากเอากลับบ้านจังเลย น่ารักมากตัวนี้คีบกลับไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน คีบได้ไหมโอ้โหเสียดายคีบไม่ได้ครับแต่คือเราสามารถจับมันได้โดยการ passive ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น baby เดี๋ยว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 เบอร์รี่ก็น่าจะยังไม่มีเอาธนูมาก่อนแล้วกันธนู engram ก็น่าจะยังไม่มีนะ ธนูธนูเอาละมี longbow ด้วยแต่ longbow นี่น่าจะใช้กับลูกดอก mod ไม่ได้ ครับธนูธรรมดามาก่อน หนึ่งอัน เดี๋ยวเอาปืนไว้ที่เลขห้านะครับ ส่วนไอ้นี่ไว้เลขหกโอเค จัดมา อ๋อ ลืมลืมติดตั้งลูกดอกเข้าไป เออเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูก่อน passive ได้ไหม นี่ไง passive ได้โอ้แต่ว่าจับนานนะเนี่ย เพราะว่าเลเวลมันเยอะ แนะนำว่าใช้ kibble ดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก็ได้ว่าถ้าใช้เบอร์รี่ มันจะกินประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ taming ผมจำไม่ได้ว่า <laughs> ผมปรับเซิร์ฟไว้เท่าไหร่ น่าจะคูณสิบนะครับสำหรับ taming แต่ว่าลืมลืมอ่ะเดี๋ยวลองดู จะขึ้นเท่าไหร่ลูกหนึ่ง อุ้ยลูกหนึ่งขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มึงรอนานแน่ รอนานรอนาน แต่ว่ามันป้อนเรื่อยๆได้นะครับ แต่ปัญหาคือส่งกลับบ้านไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ได้วางเครื่อง teleport เครื่อง teleport ของผมไม่น่าจะพอว่ะ เดี๋ยวดูก่อน เรียนรู้ไว้ก่อนกับรีโมท อ๋อได้พอดีนี่ว่ะ เออได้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  งั้นเดี๋ยวผมวาง teleport ไว้ตรงนี้ก่อนหนึ่งจุดแล้วกัน teleport มีเลือดเท่าไหร่วะ เดี๋ยวใครมาเกียนแม่งตีพังอีก เดี๋ยวลองลงไปก่อนดิ เลือดห้าพัน เอ้า ไม่เป็นไร ใครอยากตีก็ตี เดี๋ยวจะจับตัวนี้ จับไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา warp นะครับ กลับบ้านทีเดียว จริงๆเราสามารถ warp ไปจุดสำคัญต่างๆได้ วันนี้ผมขอไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ลูกของพาราเซอร์ แล้วก็มีพาราซอร์อยู่ด้านหลังด้วย เดี๋ยวหอกกูแรงไหมเนี่ย ลองดิ ลองดิ อุ้ยหุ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 ยหอกได้อยู่ หอกได้อยู่ แต่ฆ่ามันไม่ได้ว่ะ ไม่แรงพอ เอาเราจะจับตัวนี้ไปก่อนครับ เฮ้ย มีคนบอกว่าจะมาโค่นผม <laughs> ด้วยโดโด้ร้อยตัว <laughs> เออ ก็มาดิ come on มาเลย <laughs> เฮ้ยน่าหาน่าหา มีคนจะอัดกูด้วยโดโด้ไว้หน้ามัน ติด ซี โฟ มาเลย เพราะว่าเซิร์ฟพี่นี่ ตั้งให้เอา ซี โฟ ใส่ในสัตว์ได้แบบไม่อั้น จัดไป จัดมาเลย รออยู่ <laughs> นี่ อยู่ North Zone ตอนเนี้ย North Zone เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน North Zone North Zone North Zone ตอนเนี้ย เออ เดี๋ยวจับพาราเซอร์ตัวนี้ให้พาราเซอร์ตัวนี้โหดตั้งแต่ baby เลยเดี๋ยว อุ้ยไอ้นี่ปลาอะไรกูเนี่ย ปลาดูโหดมากเลยว่ะ หูฉลาม โอ้โห ฉลามน่าจะดูน่าดูนะ ตอนนี้ ตัวนี้จับนานมากเลย มันมีวิธีที่จะจับมันง่ายกว่านี้วะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะได้ลูกพาราเซอร์กลับบ้านแล้ว สังเกตดูใช่ไหม จับตอนเช้าเช้านี่จะมืดแล้ว โอ้โห เร็ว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  สงสัยว่าวันนี้นี่น่าจะมืดแน่นอนเลยกว่าจะไปวางเครื่อง teleport กว่าจะบินกลับมามืดแน่ๆ แย่จังเลยแต่ว่าก็ต้องทนเว้ย โอเค เรียบร้อยได้แล้วลูกพาราเซอร์ เดี๋ยวเราต้องปิด wandering มันก่อนนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่ได้เปิดนี่หว่า อ่ะเอา standby standby เดี๋ยวเป่าให้ธรรมชาติธรรมชาติก่อน อ่า โอเค ทีนี้ก็ให้มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมารับนะ ไปวาง teleport ก่อนนะครับผม พอไปวาง teleport ปุ๊บเราก็ warp มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามันกลับไปได้เลย โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงที่บ้านเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะวาง teleport ข้างในนะครับ อ่า ไอหุ่นนี่จริงๆ น่าจะไปอยู่ข้างนอก teleport นี่วางกลางบ้านก็น่าจะไม่มีปัญหา เออ เมื่อกี้เรามี teleport แค่อันเดียวใช่ไหม เอามาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะโอเค วางตรงกลางบ้านตรงนี้เลยนี่แล้วก็ ไอหุ่นยนต์นี่ออกไปยืนด้านนอกเผื่อใครมามึงได้โชว์ตัวได้ ออกมายากมากนะ เดี๋ยวให้มันมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องอยู่ในบาเรียหรอกแต่ตัวนี้ไม่อึดนะครับใครจะมาพังมันก็พังได้นะพังเพื่อความสะใจทุกคนอุ้ยแต่อันเนี้ยอึดจริงพาราซอแม่ง เจอหุ่นกูตียังไม่เข้าเลยอย่างอึด โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเอาทอสมาก่อนทอสขาดอะไรวะเนี่ยขาดหิน เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนไอ้นั่นโกรธไอ้นั่นโกรธจะไปตีหุ่นกูแต่ว่าได้อยู่ถ้ามาตีหุ่นผมอะอุ้ยเก็บหินไม่มาวะเนี่ย เก็บหินไม่ยอมมาก้อนนั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก้อนไหนเก็บได้บ้างวะเนี่ยเออขอหินสักก้อนผลิตทอสให้พอมองเห็นนี่ อ่ะประมาณนี้เรียบร้อยขอทอสหน่อย เออเราจะได้ warp ไปได้แบบมองเห็นไม่งั้นมองไม่เห็นอ่ะผมก็จะใช้รีโมท รีโมทยังไม่ได้ติดตั้งไว้เลขเก้า ไปไปจุดเมื่อกี้นะจุดเมื่อกี้คือจุดนี้ เดี๋ยวเราต้องใส่ชื่อไว้ว่า North Zone จะได้การงง งั้นงงแน่ นี่มาแล้วนะครับพาราเซอร์ยังอยู่ครับผมตอนนี้ผมขอ change name สักครู่ โอ้ยาวเลยอ่ะ N O R T H North Zone นะครับเรียบร้อยไปกลับบ้านกันพาราเซอร์ โอเคมาถึงที่บ้านแล้วเรียบร้อยพอมาบ้านนี้ต้องบอกเลยว่าสว่างมากไปด้านนู้น เอาสั่งไม่ไป ไปดิเออยืนบื้ออยู่นั่นแหละแหมเลี้ยงไม่เชื่องเลยโอ้ก๊อตก๊อตก๊อตทะลุบ้านเลย <laughs> โอ้โหหายจริง หายก๊อตแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปด้วยเอาเบอร์รี่ไปด้วย จัดไปเรียบร้อยอันนี้ตอนนี้ของนะครับเน่าแล้วเราสามารถที่จะผลิต narcotic ได้ ผมว่าผมไปหาจับสัตว์เพิ่มเติมดีกว่ากำลังมันเลยอ่ะยังเดินไปไม่ถึงเลยตอนนั้นไอ้ก๊อตไปหลบหลังบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปหลบตรงนั้นเดี๋ยวคนมาหาบ้านกูเขาก็ไม่เห็นมึงอีก เอฟ ซี มึงเยอะด้วยอย่าเสือกไปเผาเขานะเว้ย มาเน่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 ไปหน้าบ้านก่อน ตีก๊อตได้ยินกันหรือเปล่าบ้างไม่รู้เนี่ย อ่าไป โอเคตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเอานกเราเนี่ยไปหาจับสัตว์เพิ่มเติมดีกว่า จุดไฟให้เรียบร้อย เดินทางกันต่อ ผมว่าผมน่าจะจับแบบแถวแถวบ้าน น่าจะกำลังดีเออแต่ว่าเซิร์ฟผมอะ มันปรับแกมมาไม่ได้นะไม่รู้ว่ามันปรับแกมมาไม่ได้ว่ะ เออสงสัยต้องไปตั้งค่าแล้วไปตั้งตอนนี้ก็น่าจะตั้งลำบาก งั้นการจะจับเราต้อง มาจับที่ที่มันมีไฟเว้ยก็คือที่ที่ใกล้ airdrop เอออุ้ยแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยผี ผีคาโน่ <laughs> ผีคาโน่กับผี raptor โอ้โหเข้ากับเทศกาลฮาโลวีนเลย ก็แต่มีเซิร์ฟเวอร์นี่ก็ดีอย่างคือเวลามีอีเวนต์เนี่ยมันน่าจะมีอะไรแบบหลอนๆให้เราได้ดูกันบ้างเนี่ย ตรงไหนใกล้สุดตรงนี้ใกล้สุด speed ชักช้าไม่ทันใจเลย จะเติมก็เติมไม่ได้แล้วเลเวลตัน ตรงนี้น้ำตกสวยมาก พอมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง ผมเห็นอะไรบางอย่างน่าสนใจอยู่ในนี้ ขอลงไปดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้อุ้ยอุ้ย raptor แม่งตกใจหมดอ๋อ raptor Tek raptor Tek เป็น primal Tek ด้วย แต่ว่าเราตีแรงไงได้ของดีเนี่ย ของดีของดี ไปต่อไปต่อ มองยากนิดนึงนี่มาตรง airdrop นี้ดีกว่าน่าจะสว่างอยู่ เออนี่แหละ ไอตัวนี้มันจับยังไงบ้างแล้วว่าไอแบคคิโอซอรัสตัวเนี้ย ถ้าใครได้ไปรู้สึกว่าจะดุอยู่เหมือนกัน อ๋อเป็นทีม เค โอ นะครับแต่ไม่รู้ว่า เค โอ ด้วยลูกดอกหรือว่าต้องยิงขายิงอะไรไหมเพราะมันมีอยู่สองชุดอยู่ที่ผมเคยจับบางตัวอาจจะต้องยิงขาด้วยปืน วันนี้สงสัยว่าผมน่าจะจับไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอเช้าก่อนทุกคนถึงจะจับสัตว์ได้หุ้ย ได้ยินเสียงประหลาดข้างล่าง อุ้ยจริงด้วย เสียงระเบิดทุกคนผมเห็นไฟแล้ว ผมเห็นไฟแล้วผมเห็นไฟแล้ว แต่มันมองยากมากเพราะว่าฝนก็ตกมาหนักอีก งั้นเดี๋ยววันนี้เราฟาร์มก่อน เราฟาร์มเหล็กกันก่อนแล้วกันเอามา ขุดเลยขุดเลย ตอนนี้เราขุดคริสตัลก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กไปด้วย สำหรับเซิร์ฟผมอ่ะ มันจะมี mod stack เพราะฉะนั้นนี่เราจะฟาร์มกันได้แบบเมามันไม่ต้องแบบลากของตัวเดินช้ายืดยาวนะครับจัดเต็มกันแล้ว สบาย อ่าเดี๋ยวเหล็กนี่เอาไปเลยสักสองสามก้อน นี่ฟ้าก็มืดฝนก็ตกทำให้แบบมองลำบากเหลือเกิน ขอไฟหน่อย มีเหล็กอีกกี่ก้อนตรงนี้ เหล็กตรงนี้มันมีข้างหลังอีกก้อนหนึ่ง อ่าเดี๋ยวโยนไฟลงไปก่อนเรียบร้อยจะได้มองเห็นไว้ระหว่างขุด ขุดมาขุดมาขุดมา นี่ขนาดว่าอัพน้ำหนักไปแล้วยังหนักแต่ว่าผมไม่ได้คูณน้ำหนักเยอะนะครับเพื่อสมดุลของเซิร์ฟจะปรับแบบน้ำหนักคูณร้อยไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันบ้าบอคอแตกกัน ตอนนี้ขึ้นนกตรงนี้ไม่ได้ต้องมาขึ้นด้านนี้เอาละ ของอันไหนหนักสุดเดี๋ยวเช็คน้ำหนักแป๊บหนึ่งน่าจะเป็นเหล็กเหล็กแบ่งไปนิดนึงอ่ะโอเค วันนี้น่าจะได้ประมาณนี้กลับบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับผมกลับบ้านก่อนผมว่าแสงไฟในบ้านเนี่ยมันไม่สะท้อนออกมานอกบ้านเลยว่ะมันทำให้แบบมืดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันยังมีไฟเหลืออยู่สี่ดวงนะครับ จะลงไปด้วย อ่าโอเคลงไปบนหลังคานี่แหละ ลงไว้ตรงมุมแล้วกัน จะได้ดูเข้ากัน อ่ะตรงนี้เลยเออนี่แหละจะได้สว่าง โอ้ไม่งั้นมองไม่เห็นนะดิ จัดไป สี่ดวงพอดีเลยเหลือแค่สี่ มามามาตรงนี้อีกสอง วันนี้ทำอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่ามืดตึ๊ดตื้อจะปรับเวลาก็กลัว คนในเซิร์ฟแม่งตกใจเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวกลางคืน คือถึงผมจะเป็นแอดมินผมก็ไม่ใช้อำนาจผีผามนะครับผม อ่ะจัดไปเรียบร้อย แล้วก็เครื่อง generator ข้างบนก็คงไม่ต้องใช้เว้ยเพราะว่ามันถึงอยู่แล้ว จับอะไรดีวะแถวบ้านมีอะไรให้จับบ้างเมื่อกี้ตอนแรกผมเห็นตัว mod อยู่ไม่ใช่อู้ โอ้ my god น้องๆดูเลยมันมีฉลามผีอยู่ข้างล่าง อุ้ย เลือดสิบกว่าล้านอยู่แถวบ้านผม โคตรโหด ผมต้องเอาไอ้ก๊อตมาเผามันว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้เป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ก๊อตไปก๊อต มืดมากมืดมาก คือทั้งฝนทั้งมืดก็เลยรวมกันเป็นโคตรมืด มานี่เลยก๊อตไป มีงานให้ทำแล้ว โอเค ล่อนไปล่อนไปหลังบ้านก่อน ดูแลดูแลให้ดี นะมันอยู่ด้านนู้น เอาละเราจะเผาในบาเรียนะครับจะโดนไหม จัดไปในบาเรียไม่โดน ไม่โดนงั้นเดี๋ยวยิงพลังขึ้นเตาอุ้ยมันมันหล่นลงน้ำไปแล้ว ผมหล่นผมหล่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมกลัวมันเหมือนกัน ตรงนี้จะโดนไหม อ่าอ่าที่รู้ๆบนบกตายหมดแล้ว <laughs> บนบกนี่ตายหมดแล้วเดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงถ้าเล่นก็ต้องเบาเสียงหน่อย อ่าประมาณนี้ไม่งั้นกบเสียงผมแน่ โอเคผมจะลงไปกัดแล้วนะทีนี้นะครับผม มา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 กัดไม่เข้าด้วย กัดไม่เข้าหรือไงเฮ้ยไม่เข้าอู้เข้าเปล่าเข้าอุ้ย ตกใจนึกว่าไม่เข้าโอ้โหที่สุดก็ฆ่าได้จนได้นะครับผมตอนแรกนึกว่าจะตีไม่เข้าซะอีกออกมาเคลียร์เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ มีใครแบบเข้ามาสอดแนมบ้างหรือเปล่าถ้าเผาไปโดนใครโทษทีนะจะเคลียร์ทำความสะอาดนิดนึง มาเดินกันลกไม่ได้ขออนุญาตก็มายึดเกาะกัน จัดไปเผาไป ตอนนี้ไม่จับตัวอะไรแล้วเพราะว่ามืดนานมากนะครับปรับแกมมาไม่ได้ด้วยมองไม่เห็นเดี๋ยวค่อยไปตั้งเซิร์ฟใหม่เอาละครับทุกคนครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ